สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่คาบเรียนภาษาไทยกับครูเซฟนะคะสำหรับคลิปที่แล้วเด็กๆก็ได้เรียนเนื้อหาเรื่องพยางค์และคำกันไปแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำมูลนั่นเองค่ะ การสร้างคำในภาษาไทยจะเป็นรากฐานของการใช้ภาษาในภาษาไทย โดยการสร้างคำจะมีหลายวิธี และสาเหตุที่ต้องมีการสร้างคำ เพราะจะได้มีคำเพียงพอต่อการใช้งาน ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี จึงทำให้เกิดคำใหม่ๆ การสร้างคำใหม่ตามสภาพแวดล้อม ในปัจจุบันนี้นะคะคำไทยที่เราใช้กันอยู่ จะเป็นคำไทยดั้งเดิม และคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ หรือเป็นคำที่ใช้เฉพาะในภาษาพูด คำชนิดต่างๆเหล่านี้นะคะ จะมีชื่อเรียกตามลักษณะ และแบบการสร้างของคำ เช่น คำมูล คำประสม คำซ้ำ คำซ้อน ซึ่งคำในภาษาไทยนะคะ มีมากมายหลายชนิด ก่อนที่เราจะสร้างคำในภาษาไทยได้นั้นนะคะ คำมูลก็เป็นคำพื้นฐานที่เด็กๆจะสามารถนำไปต่อยอดในเรื่องของการสร้างคำประสมได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของคำมูลกันก่อนนะคะ คำมูลคือคำคำเดียวที่ไม่ประสมกับคำอื่น และมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจเป็นคำดั้งเดิมในภาษาไทย หรือคำไทยที่รับมาจากภาษาอื่น หรือเป็นคำที่ตั้งขึ้นใหม่ในภาษาไทย เฉพาะคำคำเดียว ไม่ได้เกิดขึ้นจากการนำคำที่มีอยู่แล้ว มาสร้างคำใหม่ขึ้น เป็นคำที่ยังไม่ได้ประกอบกับคำอื่น อาจเป็นคำพยางค์เดียว หรือหลายพยางค์ และอาจเป็นคำที่มีความหมายหลายอย่างก็ได้ ต่อไปเรามาดูลักษณะของคำมูลกันบ้างนะคะ 1. คำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง 2. คำที่มีมาแต่เดิมในภาษา 3. อาจมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ 4. เป็นคำชนิดต่างๆ เช่น คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทาน 5. เป็นคำไทยแท้ หรือคำที่มาจากภาษาอื่นก็ได้ คำมูลแบ่งออกเป็น2ชนิดดังนี้ 1. คำมูลพยางค์เดียว และ 2. คำมูลหลายพยางค์ ชนิดที่ 1 คำมูลพยางค์เดียว คือคำมูลที่เป็นคำคำเดียว และมีความหมายชัดเจนอยู่ในตัวเอง คำมูลพยางค์เดียว บางคำมีความหมายเดียว และบางคำมีหลายความหมาย คำมูลพยางค์เดียวที่มีหลายความหมาย เช่น ต่อ เป็นคำนาม หมายถึง ชื่อแมลง เช่น ตัวต่อ ต่อเป็นคำกริยา หมายถึง เพิ่มให้ยาวหรือให้มากขึ้น เช่น ต่อเวลาออกไป ทำให้ติดต่อกันเป็นอันเดียว เช่น ต่อเชือก ทำให้ติดต่ออย่างไฟ เช่น ต่อไฟ ต่อบุหรี่ ต่อเป็นคำวิเศษ หมายถึง ถัดไป สืบไป เช่น ต่อนี้ไป ต่อไป อ่านต่อ เรียกสัตว์ที่นำไปล่อสัตว์ป่า เช่น ช้างต่อ นกต่อ ไก่ต่อ และต่อเป็นคำบุพบท หมายถึง เฉพาะ ประจันหน้า เช่น ต่อหน้า เทียบส่วนกัน เช่น 3 ต่อ 1 เรามาดูตัวอย่างคำมูลพยางค์เดียวกันนะคะ ที่เป็นคำไทย เช่น หนู แมว ม้า เงิน ทอง พ่อ แม่ ปาก นอน และคำว่าหวานค่ะ ต่อไปเป็นภาษาเขมร เช่น ทูล หมายถึงบอก โปรด หมายถึงถูกใจ เพน หมายถึงเต็ม แข หมายถึงพระจันทร์ ขาน หมายถึงชื่อปีที่3ของปีนักษัตร เนา หมายถึงอยู่ อาศัย ตรู หมายถึงงาม กราน หมายถึงปู หรือลาด ศก หมายถึงผม และคำว่าเชอ หมายถึงไม้หรือต้นไม้ค่ะ ต่อไปเป็นคำภาษาอังกฤษนะคะ เช่นคำว่า show graph note bar shirt โค้ก แฟร์ การ์ด เค้ก และคำว่าเซลล์ค่ะ ต่อไปเป็นคำภาษาจีนนะคะ เช่น เจ๊ เตีย เล้ง เต็ง กัก เซ้ง อัว เกี๊ยว และคำว่าโต๊ะค่ะ ต่อไปเป็นคำภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ เช่น บาท หัตถ์ รัฐ เพศ อาจ ธรรม สุข บุญ และคำว่ากรรมค่ะ ชนิดที่ 2 คำมูลหลายพยางค์ คือคำมูลที่มีหลายพยางค์ แต่ถ้าแยกพยางค์ออกจากกันแล้ว ก็จะไม่มีความหมาย แม้บางพยางค์จะมีความหมาย ความหมายนั้นก็จะไม่ใกล้เคียง หรือเกี่ยวข้องกับคำที่รวมพยางค์ เช่นคำว่ามะละกอ หมายถึง ชื่อพันไม้ชนิดหนึ่ง ใช้ผลเป็นอาหาร เมื่อแยกพยางค์ได้ดังนี้ 1. มะ หมายถึงนำหน้าคำที่กร่อนมาจากต้นไม้ 2. คำว่าละ หมายถึง อาการแยกตัวให้พ้นจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกัน และ 3. คำว่ากอ ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง กลุ่มแห่งต้นไม้ที่เกิดจากเหง้าเดียวกัน ตัวอย่างที่ 2 คำว่า นาฬิกา หมายถึง เครื่องบอกเวลา เมื่อแยกพยางค์ได้ดังนี้นะคะ 1. นา หมายถึง พื้นที่สำหรับปลูกข้าว 2. คำว่าลิ หมายถึง ไม่มีความหมาย คำว่ากา นะคะ หมายถึง นกชนิดหนึ่ง ตัวดำ จาก2ตัวอย่างที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะคำว่ามะละกอและคำว่านาฬิกา เราจะสังเกตว่าคำว่ามะละกอและคำว่านาฬิกาจะเป็นคำที่มีความหมาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำพยางค์มาแยกนะคะ บางพยางค์จะมีความหมายและบางพยางค์จะไม่มีความหมาย ดังนั้นคำว่ามะละกอและคำว่านาฬิกาจึงเป็นคำมูลนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำมูลหลายพยางค์กันบ้างนะคะ คำมูลหลายพยางค์ที่เป็นคำไทย เช่น คำว่ามะละกอ กระป๋อง บาทยัก กระตือรือร้น กระโดด ต่อไปคำภาษาเขมรนะคะ เช่น คำว่ากำเนิด ตำรวจ กระทรวง เขนย และขนงค่ะ ต่อไปคำภาษาอังกฤษนะคะ เช่นคำว่า สกี สนุกเกอร์ เอเย่น ออฟฟิศ และคำว่าเทนนิสค่ะ ต่อไปคำภาษาจีนนะคะ เช่น กงเต็ก ซูฮก แซยิด ตงฉิน และคำว่าซินแสค่ะ ต่อไปเป็นภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ เช่นคำว่า มัจฉา ลักษณะ สุริยา เทวดา และคำว่าเมตตาค่ะ เรามาดูหน้าที่ของคำมูลกันบ้างนะคะ คำมูลอาจทำหน้าที่เป็นคำชนิดต่างๆ อาจจะเป็นคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทาน เรามาดูกันทีละชนิดนะคะ คำมูลที่เป็นคำนามได้แก่คำว่า ตะไคร้ จิ้งหรีด ครีม บุญ โซดา พยาบาล และคำว่า ไปรษณีย์ค่ะ ต่อไปคำมูลที่เป็นคำสรรพนาม ได้แก่คำว่า ฉัน เขา ท่าน พระองค์ กระผม และคำว่ากระหม่อมค่ะ ต่อไปคำมูลที่เป็นคำกริยานะคะ ได้แก่คำว่า ยืน ยก กระโจน สะดุด บรรทม และคำว่าประทับค่ะ คำมูลที่เป็นคำวิเศษได้แก่คำว่า แดง มาก อ้วน ประเสริฐ ขจี และคำว่าบริสุทธิ์ค่ะ ต่อไปคำมูลที่เป็นคำบุพบท ได้แก่คำว่า ใน นอก เหนือ ใต้ บน และคำว่ากระทั่งค่ะ คำมูลที่เป็นคำสันธาน ได้แก่คำว่า แต่ ถ้า และ หรือ แม้ว่า และคำว่า เพราะฉะนั้นค่ะ และสุดท้ายคำมูลที่เป็นคำอุทาน ได้แก่คำว่า โอ๊ย ว้าย เอ๊ะ อุ๊ย ว้าว และคำว่า อนิจจาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคำมูลกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาทำแบบทดสอบความรู้กันนะคะ โดยที่คุณครูจะกำหนดคำมูลมาให้เด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆลองจำแนกว่าคำมูลที่คุณครูกำหนดมาให้ เป็นคำที่มาจากภาษาใดบ้างนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ แบบทดสอบ ให้เด็กๆจำแนกคำที่คุณครูกำหนดให้ต่อไปนี้ว่าเป็นคำมูลที่มาจากภาษาใด ปาก ทูน การ์ตูน ทอง ตงฉิน เล่น แข นอน กราฟ กงเต็ก ออฟฟิศ หอม เพน สนุกเกอร์ แซยิด โต๊ะ ขาน เกี้ยว โปรแกรม และโปรด เมื่อเด็กๆทราบคำมูลแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนำคำมูลที่อยู่ด้านบนเนี่ยลงมาเขียนในตารางให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆทำ ถ้าพร้อมแล้ว ลงมือทำได้เลยค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยทีละภาษากันเลยนะคะ ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยแท้ได้แก่คำว่า นอน คำว่าหอม คำว่าปาก คำว่าเล่น และคำว่าทอง เก่งมากค่ะ ต่อไปภาษาเขมรนะคะ ได้แก่คำว่าทูน คำว่าแข คำว่าเพน คำว่าขาน และคำว่าโปรด เก่งมากค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ได้แก่คำว่ากราฟ สนุกเกอร์ โปรแกรม การ์ตูน และคำว่าออฟฟิศ เก่งมากค่ะ และคำภาษาจีนนะคะ ได้แก่คำว่าโต๊ะ คำว่าเกี๊ยว แซยิด ตงฉิน กงเต็ก เก่งมากค่ะ เห็นไหมคะว่าคำมูลในภาษาไทยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถจำแนกคำได้ถูกต้องกับที่มาของภาษา ที่สำคัญเด็กๆจะต้องหมั่นฝึกฝน จะทำให้เด็กๆเกิดความชำนาญ นอกจากนี้เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากแหล่งความรู้ต่างๆนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูเซฟมีใบความรู้และใบกิจกรรมที่แนบมาตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ทดสอบความเข้าใจของตนเอง เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ครูเซฟนะคะครูเซฟจะรอชื่นชมผลงานของเด็กๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ